พูนเต็มต้นเลย
เดี๋ยวเอาเนี่ยหมอ
มันบ่ล้นไป
โอ้ไข่
พี่น้อง ฮะ
ไข่ไก่ ไข่ไก่ ไข่เป็ด
อู้ คือหมานแท้
เออ หมาน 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 ได้ไข่พร้อมสองหน่วย
มา
ใส่หน่อไม้มัน
มาอันนี้เนาะค่ะ มาเอาหน่อไม้ได้พี่น้อง ได้ไข่พร้อม
ไข่สองหน่วย
ไข่สองหน่วย เดี๋ยวผู้ละหน่วย
หน่อไม้หมอ
นี่เด้หน่อหนึ่ง นี่เด้ หน่อไม้ตัวนี้
เอ้า โอ้ย มันบ่ดีอยู่นี่เนาะ นี่ก็ตาหน่อย
มีจักหน่อ พู้นหน่อหนึ่งอยู่พู้น
เจ้าคือตาดีแท้จุกไปยัง ทางข่อยเขาบ่เห็น ใส่หน่อไม้บอกหมู่มาเอา กูกำลังสิจม
หน่อไม้ตัวนี่สองหน่อหลักสากอยู่นี่
จังแล้ว
แต่ไผได้มาฟันอีหยังไว้นี่
กูเอาสวนใหม่ดีตากูจุกเอ้ย กับกูรับบ่ทัน แต่มันตากูบอด
มึงเด้อ มึงเด้อ มันสิเอาอีกดิ
เออ เอามึงเด้อ อย่านะ
เอามึงเด้อ เอามึงเด้อ
อย่านะเพื่อนนะ กูไม่ไหวแล้วนะ
โอ้ นี่ดิ มีสามหน่อเท่านั้นละ
พ่อมันมาจงไว้ข้างบนหู
นี่บักฮุ่งสุก
เป็นผู้ซับให้เฮาเนาะ
บักฮุ่งสุกเพิ่นเอาไว้เฮ็ดหยัง มันคือบ่เอาไปกิน
เอาเมื่อที่หลังบ่เห็น นี่บักบวบเอาไหมหมอ
แก่บ่ บวบแก่ บวบแก่
ไปหาบวบไปแกงนะหมอ โอ้ บวบพันธุ์นี่มีเนื้อหลายแท้ได้จุก หาซองเบิ่ง
โอ้ย มันอยู่ในฝุ่นในน้ำเพิ่น มันสิไปเอาบ่ได้
บักบวบพันธุ์เนื้อได้นี่เฮ้ย
เนี่ยเฮ็ดจังได๋แล้วมันอยู่
บักบวบแนวนี้
เออ หน่วย
ไปปลูกไว้สวนอยู่
เออ ไว้มันแก่จังมาเอา
ปลูกหน่วยแก่
เออ มันแก่เบิดแล้วล่ะ
เอาไปเฮ็ดพันธุ์มัน บักบวบเป็นปุ่มๆ มันถึงเนื้อหลาย มันตรงใหม่ก็มีเด้อหมอ โอ้ เอาเสียมมานำ
ฟันเลย
เอาไปให้มันใหญ่ซะก็จังมาเอาใหม่
เออ
พอดี เอามาแกงเฮา มันเศร้าไข่พอดีมาแกง หน่อสองหน่อพอดี เดี๋ยวนะ กูไปกูกินน้ำบอนมาอยู่นะ
ได้บักฮุ่งหน่วยหนึ่งพี่น้อง ได้บักฮุ่งสุก
เออ ยังอยู่สองสามหน่อ
ได้ เห็นแล้วบ่บาดนี้
จ้า เห็นแล้วจ้า ไอ้พี่เด้ ม่วนนี่กับผมอยู่ที่หม้อนี่
โอ้ย มันหน่อยๆ พอดีนั่นล่ะ รอบหน้า
บ่ ตัวนี้มันสิเป็นแหนงหมอ
บ่
โอ๊ย รอบหน้าที่เก่าละหมอ
รอบหน้า รอบหน้า
เสียดายของ โอ้ย ลูกระวังเด้อ
เออ โอ้ย หมูน้อยเพิ่น
เก็บเอาบ่ไข่
เก็บแล้ว ไข่ก็ได้ บักฮุกสุกก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ เออ หม่องของกินพี่น้องเอ้ย มะกอกก็มี เต็มต้น ต้นมะกอกเด้อนี่พี่น้อง เอ้า
ได้บักฮุ่งหน่วยใหญ่กว่าเมื่อวานเลยเนาะ
มันสิเละ
เอาดอกมะกอกเพื่อน
กอกอยู่ไส มันหล่นลงหน่วยเดียวหั่นตั๊ว พูนมะกอก กอกใส่ตำบักหุ่ง บ่หล่น อ้าว อัดไว้เขา ข้อยเป็นผู้ม้าง เจ้าก็เป็นผู้อัด
ขอใส่กับหมูบ่
เออ บาดนี้ทั้งลุ่มมันก็เอาไม้เต็งไว้ แล้วเขาสั่นไปหั่นละไม้นะ
แค่นี้บ่เฮ้ย
เออ
บ่ดีเจ้าของมันสิหาย
ไป หนทางเมือ มาเอาที่ใหม่ นี่มีจักหน่อ
โอ้ย
หนึ่งหน่อ สองหน่อ สองหน่อ
อีนางมันหาถามหาแหนงมัน หาของแหนงมันเลย
ใส่
นี่ดิ
เห็นจิล่ะ
สองหน่อใส่หมอ
กันนี่ดิหน่อหนึ่ง กันนั่นหน่อหนึ่ง
กูจ่งไว้เองนะ มื้อนั้นก็กูว่าเอา กูจ่งไว้เอง กูก็จำบ่ได้ นี่แหนงจังซี่แล้วหักไปให้มันจอยมันอย่างไรแหนงมันมา
เออ หักมาติดอะเจ้า
หักให้มัน
เพิ่นสิแกงแหนง อ่ะ ข้อยสิเอาไปใส่รถ
หักแหนงก่อน
ผู้อยากแกงแหนงก็มี
แหนงมันเป็นแซ่บ เป็นว่า มันเป็นนี่นอก็อยากแหนง
นี่ แหนงก็มีพอได้แกงอยู่พี่น้อง
นอก็อยากได้แหนง เออ สิหักให้มันเบิ่ง
โอ้ พอดีล่ะ แกงหนึ่งแล้ว แกงหลายบ่แซ่บ
หลายอยู่ก็
เออ ต้นหนาเจ้าหั่นเด้ เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ ต้นนี้ก็ว่าแต่เอา
อันเด้ ต้นหนาเจ้านั่น
อ่ะเฮ้ย บุ้ย
<laughs> เห็นบ่
เห็นเว้ย
เห็นว่าเห็นอยู่
เห็นอยู่ แต่ว่ามันแต่ตัวพุ่น ว่าแต่ตัวเขาก้มเอานะ
อันนี้สองอันทั้งหน้าเจ้านี่
เออ เห็นอยู่อันตัวนี้
<laughs> ก็สองอันทั้งหน้าเจ้านี่ก็อันนี้นั่น
เห็นอยู่มันน่ะ
นั่น ต้นหน้าเจ้าอีกนั่นหนึ่ง
เออ จะรุดดาบเลย ทั้งผลมีบ่เฮ้ยแหนงมัน เอากอมันตัดออก
บ่มี ไม่มี มีเท่านี้ล่ะ ส่ำนั่นล่ะ แกงส่ำนั่นล่ะ
บอกจ้อยมึงบ่มาเอา กูสิให้มึงแต่แหนงมันได้สิ
อยู่พุ่นก็เท่านั้นตั๊ว มันสิสูงแท้ หากินเก่งเว้ยหมอนี่
หากินเก่ง ตาบ่เห็นอ่อนหน่อไม้
<laughs> พ่อปันกันได้นี่มาหาหน่อไม้
ขนาดมาหาในกอเนี่ย นี่เขาปลูกไว้ให้อย่างดีนะ ยังบ่เห็นเว้ย
ย้อนสิไปหาในป่าบ่
เออ ย้อนเขาสิไปหาเห็ดหาหาวสิไปกินนำเขาเว้ย เรื่องนี้เขาสิหา ไปหาในตลาดพุ่นแหล้ว
เออ นั่นล่ะ มันจั่งได้ไว บ่หก บ่คัน บ่คายพร้อม น่ะ ได้มาแล้ว
เดี๋ยวกินแหนง กินไปเรื่อยๆ จะเลย
ถอยหลังบาดนี้
กลับรถจ้า
ทางก็สะดวกคัก
ทางสะดวกสบายแฮง
โอ้ เกาะ คลิปนี้ส่ำนี้ละจ้า ช่องยายจุกพาม่วนพาเลาะ มาเอาหน่อไม้
ได้พอสามถุงอยู่บ่
ได้ ปวด ปวด โอ้ บักแข้
มาแข้ ดอกแข้ บ่ได้เก็บดอกแข้ไว้หมอจอดหมอ
อ่ะ จอดกระจอด
เอาดอกแข้กับบักนาวก่อน
อ่ะ เก็บอันเบิดเข้ามาล่ะ
รอสักครู่นะจ๊ะ ดอกแคไปลวกก่อน แก้ไขหวัดมือกูเก็บอันหน่วยมันกลัวกูจะไปมึงตาม โอ้ย ว่ามึงบ่มีแฮง กูเลยบ่ไปเลย มีแต่หน่วยงามๆ มึงสิได้เฮ้ยนี่เนี่ย อ่อนๆ นี่มึงไปตำกินแก้เจ็บคอมึง นี่หมอเนี่ย
บ่คิดอยาก
บอก กูก็ว่าสิไปตำกับพวกมึงเออ แล้วกูเลยเปลี่ยนใจ กูเห็นพวกมึงแล้ว โอ้ย เฮ้ย
เออ แล้วปลาคาก็ได้บาดนี้
ปลาไปแกงหน่อไม้
เอา เก็บเอา เก็บเอา มันได้มาแล้ว เก็บเอา
เอาตัวสวนเฮา ปลูกไว้เฮ็ดหยัง ปลูกบ่กิน
ว่าสิจบคลิปก็ได้บ่ได้จบ คาเก็บผักอยู่ เพิ่นผูกไว้ หน่วยใหญ่พันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้อง ในสานี่ก็มีปลา ยามแล้งนี่ละสิได้มาหว่านแหอีกนี่ อู้ แต่ว่าหญ้ารกแฮงเนาะปีนี้ คลิปนี้ส่ำนี้ละจ้า ช่องยายจุกพาม่วนพาเลาะ มาเอาหน่อไม้
สูบน้อง
บ่ บ่ฮู้ หันบ่ได้มา
โอ้ บักสีจอย
โอ้ บ่ได้มา บ่ได้มา
กับหลาน
ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ